ตัวนี้นะคะเป็นคันชักสั้นนะคะ คันชักสั้นมิตซู คันชักสั้นตัวนอกนะคะ MITSUBISHI STRADA สี่ ดับเบิลยู ดี นะคะ ก็ในกล่องนี้เขาก็จะมีสองตัวนะคะ หนึ่งคู่ ก็จะเป็นเกลียวนอกนะคะ เดี๋ยวเราแกะออกมาเลยนะคะ ก็จะมีหัวอัจฉริบีค่ะ ใส่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีปิ้นล็อก ปิ้นล็อกลูกหมากหนึ่งตัวนะคะ เกลียวนอก เดี๋ยวเราวัดหัวลูกน็อต หัวลูกหมากก่อน น็อตลูกหมากน่าจะ วัดตรงนี้นะคะ ตรงเกลียวนี้นะคะ สิบสองมิลนะคะ นี่จะเป็นน็อต สิบสองมิล แล้วก็ส่วนของเกลียวนะคะ สิบหกมิลค่ะ เกลียวนอก สิบหก มิลนะคะ สำหรับ MITSUBISHI STRADA สี่ ดับเบิลยู ดี